สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง หลังจาก มื้อนี้หยุดงานพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาทางพี่ละครับ ตรงให้ตรงหน้าพอดีมาพ่อบักซินพี่น้อง บักซินทำบักใหญ่เลยครับ พาพี่น้องเบิ่งมื้อนี้มาหากินพอกัน ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง น้องใต้เตรียมเรียบร้อยแล้ว ก็ยังเอาเอาเอาตามปกติแล้วครับเอาคือยังเคยเฮาเคยเอา มื้อนี้น้องว่าที่จัดให้แบบที่ว่าบ่ต้องให้แล่นบ่นะ ใส่ขบใส่สุด อันนี้เอาเอาแบบนี้เอาเอาง่ายๆครับ วันนี้มาพอกันครับ วิถีอีสานครับวิถีอีสานมาจากไหนบูมมาท่วมกันครับหากินพอกัน สองเสียสองถำถำสองเสียเสียสองถำหากินพอกันพี่น้องครับ เอาวันนี้จะให้น้องกันเนาะครับ พูดละอยู่กกน้อยๆครับอยู่กกใหญ่หรอกกกน้อยกกซ้ำกกขาล่ะกกขามครับ ขึ้นกกขามครับขึ้นกกขาไหนอันไหนที่ ง่ายกันบ่ พี่น้องใต้ว่าขึ้นขึ้นกกขาที่ง่ายก็ปะนะ ไป ครับพี่น้องไอ้ก็ยังเสียมีกินเผืองปะนะ เจ้าของเพื่อนพี่น้องเจ้าของช่องวันนี้ใส่สูตรเตรียมอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยครับที่อยู่น้ำพะนะ เพียงใดแต่เบิ่งที่ได้แลนหรือที่บ่แลน พันเต้นพี่น้อง ต้องแต่งตัวให้ น้องผู้เสียวอยู่ครับ เสียขึ้นเอา
เนาะ เดี๋ยวขอขอเบิ่งนะครับ โอเค
นี่เพื่อนมึงเนี่ยครับผมมาครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผม
ครับผมขอบคุณครับครับครับ
ครับผมครับเมื่อนี้กลับมาพบพ่อทั้ง
มื้อนี้ที่มากินเผืองที่ว่า
ครับผม
คือแต่งสุดหมี
เมื่อนี้มาเอาเพิงครับผม
ครับน้อง เผืองครับผมครับผมครับ
วิธีอีสานครับ
อ่ะ
เอาน้องกันแล้วพี่น้องครับมื้อนี้แตกสารทั้งหมดเลยพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ก็อยู่ผู้ใดบ่อยู่ก็ไปละครับมื้อนี้ เอาให้น้องขึ้นไปก่อนพี่น้องครับมื้อนี้
ไอ้ยัง
เออนะพ่อ
ฮะวัดหรอบ่ให้พ่อบ่ฮะ บ่เห็นเนาะพี่น้องครับเบิ่งเด้อพี่น้องครับไปในห้อง
นี่ถึงบ่
คิดไป
ที่เหลือเด้อ
มาฮะลุยบ่มีหยังบัดนี้เพิ่นเอาเอาคำเอาควันนี่จะว่าปลอดภัยจะปลอดภัยพี่มอสซี่มาพี่ครับผม อันนี้เตรียมพร้อมเลยบ่พี่นี่
เป็นหยัง
บ่พยายามครับ อันนี้เตรียมใส่อันอัดใส่มันตายไว้ผมเนี่ย
ครับผม
อันนี้ประสบการณ์พี่มอสซี่เคยเอาอยันบ่
เคยเอาอยู่ครับเมี่ยม
เขานี่มาเอาเหิงเนาะ
เอามาเตรียมกันแล้วกันพี่น้องมื้อนี้ครับ
มือทำกันพี่น้องครับผมคำมันเอ่อวัตถุ
เรื่องหลวงครับ
ครับผม อันนี้ครับเพิ่นได้ใส่ควันแล้วเขาก็เขาก็เมาเนาะภาษานอกกับบ่มีหยังเนาะ
มันเกิดบางเทีย
ครับผมเอาให้
ลางเทียงกับบ่เมาลางเทียคนเมาก่อนบ่นะ
คนเมา
พี่มัดเอาพี่
เริ่มเลยพี่น้อง
อืม
เริ่มเลยครับ
ถึงเลยบัดนี้ <laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
ทีมงานเขาไปแล้ว
แตกสารทั้งหมดแล้วครับ เอาถือนี่ลงเดี๋ยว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 ถังให้เขา กำลังแตกพี่น้องครับ โอ้ยมีอย่างเม็ดเพื่อนพี่น้องเลย
มีแต่ด่างตัวนี้
มันถึงออกแล้วตัวน่ะ
กำลังเขากำลังเขา
มันถอแล้ว มันถอแล้วพี่น้อง
อืมคือว่า
มาเขาไม่ยังโนแม่นเขาแล้ว
โอ้มันเข่าจนสิออกแล้ว
สิออกแล้วตัว
มันเหิงเนาะ
ทางปุ่นแลนแล้ว
<laughs>
มีน้ำวะ
มีมีอยู่ครับผุดไปปลายผุด
เออมีก็เป็นไร
แสดงมันห่างแล้วเนาะมันที่ห่างเนาะ
มันห่างแล้วเนาะมันเขาตัวนั้นเนาะ
เป็นจังหลับพี่น้องครับคุณ
คือไอ้ตัวน้ำ
ทางปุ่นตัวน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีน้ำเตะ
มันห่างไปสุดเลยนะครับ
มันหอมัน
เอาโคขังอย่างเงี้ย
หอน้ำมันออกได้เต็ม
เดี๋ยวพูดทางโอ้
ขังเดี๋ยวมีด
เดี๋ยวมันไก่ย่ามมันเนาะ
แม่น มันนี่เขาจะเอาคมหนีได้ไปเต้น
อันนี้ยัง
เอาหนีตัว
พี่น้องครับผมเดี๋ยวห่อลงมาสักก่อนพี่น้องครับตอนนี้
จะเบื่อน้ำกัน
อืม
มีหน่อยมีหลาย
ครับ
ไป
บังพี่น้องครับตอนนี้
ไปได้ปะ
มันติดเคี้ยเลยไปว่าไร มีดปาดเคี้ยนี่กินได้บ่ล่ะ เคี้ยหางหนูนะ
มีตัวแล้วหางลงรถ
เพราะมันกินได้ว่ามันขมเด้เคี้ยหางหนูนี่
ขม น้ำบานที่ขมอ่ะ
ไปใกล้ๆให้พ่อได้เบิ่งเอาอันกล้องเข้าไปใกล้ๆนะ
ซุ่มกันไปดู ดึงกันไปเลย ดึงกันไปจัดๆไปเบื้องทางล่างวนไปเบื้องทางล่างวนพี่น้องกันเห็นนะครับ เอ๊ะโอ้ย
อืม ยังล่ะ
คุ้มตา
ไฟมอดเนาะไฟมันไฟมอดเด้
ไฟมอด ไฟกับวนมอดแล้วได้พี่น้องมาที่เนี่ยครับ
ไม่
ไฟกับวนมอดเอาตัวไปตัวมันได้มาที่เนี่ย
ไม่เขาเอาสั้นครับ
ไปกันเลยเอา จุดเอาแล้วกันคนละอันนั่น
เอาไหนห้าสาร เนี่ยแม่รุดแม่ เอา
ไฟกับบนมอดตัวไปตัวมันเด้อถ้าไฟกำลังบ่มอดว่าเป็นหยัง
เย้
อืม
บ่มีหยังหรอก มีแต่ดัง
ตัวด่างคนนำไม่มีอะไรมันบ่
บ่มี
อืม อ๋อพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นเอาสักวันพี่น้องวันนี้ห้องเบิ่งน้ำกันเนาะติดตามพี่น้องเลย
ยังห่างกันเนาะ
โอ้ยมันก็ยึดตัวแล้วเนาะ
ลุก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 ห้อง ติดแต่ถึงของใครเนาะสารเนาะ
แม่น
ไปอีกวันนี้ที่ห้างไงนี่
เอาปล่อยจงไว้บ้านไหนจงไว้ได้บ้านไหน
บ่เลย
ถิ่มมึงรอด
ห่างนะ
ถิ่มมึงรอด
นอนคือไหม
ถิ่มมึงเลยถิ่มมึงเลย
ลุงมีผู้อยากได้ห้างสิ
บ่มีผู้อยากได้ห้างวะ
เอา
พี่น้องเอ้ยลงมาแล้วครับ นี่แต่ห้างเป่า
กล้องเห็นบ่ เดี๋ยวบ่เห็นกล้องเห็นบ่
โอ้ยครับ ทางผู้กำลังเสียวปาดพี่น้อง ทางลากับแพงเลยพี่น้องเอ้ยกวนกันครับ
นอนเต็มอยู่
นอนเต็มอยู่ปะนะ คันไม่นอนก็ยังมันติไกลที่ห้างเลยพี่น้อง โอ้ลงมาแล้ว
เนาะโยนลงมาแหละพี่น้องครับครับโยนด่างลงมาแล้วเนาะลุงสารเนาะ
ครับ
นี่นะพี่น้องครับครับด่างบ่มีอย่างมันถอดมาตัวลุงสาร
มันถอดมันแล้วมันถอดหุ่นมันลวกมันนี่เหลือแต่หัวน้ำ
อืมปาดเอาจากหัวน้ำทั้งคุณพี่น้องครับผมเลย
อุ้ยพะนะ ฟังแต่ว่าอุ้ยเราพี่น้องเอ้ยครับ
อืมอุ้ยเดี๋ยวมาความว่าหยัง
อุ้ยถือว่ามันหลุด
เด้
มีอย่างเม็ดบ่ล่ะ
ข้างเดียว
มีข้างเดียวมันนะ
อืม ทั้งทึ่งแล้วเขาจงให้เขาอยู่ต่อบ่
บ่มีบ่จงเลยพอมันมันนั่นแล้วมันห่างแล้ว
อืมเบิ่งพี่น้องครับผมแม่เขาพี่น้อง
กำลัง
คำคำมาไว้นี่ฮอดเดือนหานี่คือว่ามีโอกาสที่จะ
หนี
อ๋อเขาบ่อยู่มาเขา
เมื่อเดือนนี้มันก็หนี้แล้ว
มันออกแล้ว
อืมครับครับ
ฮอดยันหา
เอาตับบ้างล่ะตับตับไม่ใช่ตับหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ สิมาแจกกินมันนะแจกกับทีมงานเลยพี่น้อง
ครับผม
ดองเราได้แล้วนะ
นะลองได้อยู่ติ
ทีมงานหากินหมานคือกันล่ะ
ครับ
บ้านเต็นพี่น้อง
อันนี้ตับต่อพี่น้องครับครับผมมึงนะพี่น้อง
เอาจักข้ามมึงด้วยกินเป็นบ่
ตับต่อตับต่อ
เอ้ย ประจำงานไหนงานนั้น
ตับต่อ
ตัวนี้ยังบึงบางบางครับ ยังมาหลายก็
มาใช่ปะ
ตอนนี้ตอนนี้ตัวไผตัวมันปะนะ
มามาไม่ยากนะ
มาแม่มาแม่ กินบุละคำบุละค
อืม จ่ายพ่อจะไปขายเอาหน่อยไอ้
ำนาที่พ่ออ่างเตี้ยมันเขาไม่เนาะ
อืม
คือบ่ซิมหรอสิ
อะไรพอมันมัน
พี่แม่
หวานมันจะมีดอกไม้
คุณน้องเป็นพวกแบงค์ครับปาดให้
เอาเมื่อ
กินทุกคนทุกคนครับ
กินทำนี่หรอ อืมปาดมึงก็หลังพ่อพ่ออ้าวคุณพ่อพี่ลองมึงพ่อเอามาฐานเขาเนาะ เออไปไหนพ่อ
คนเคยกิน เพิ่นนั่นบ่กินตั้งแต่ขี่ไก่เปี้ย
เอาไว้กินน้ำกินน้ำแดงหวานน้ำนั่นเนาะ
มาแต่มัน
ครับเบิ่งเบิ่ง ดูเอาแถวว่ามี มาเด้อพี่น้องครับครับกินน้ำหวานเดือนสามพอแล้วพี่น้อง
คือมาจุดไฟเนี่ยมันเอา
นี่แหละก็ยังหลังจากที่เขาลงมาเขาก็มาอยู่มากินสิล่ะพี่น้องครับ
ครับผม
ปั่นกันกินพอเขามา
มาจุดไฟเนี่ยหลายขึ้นหลายขึ้นเลยเนี่ย
มากับ
จุดไฟไหมครับ
พ่อกันกับ
ดังไฟขึ้นมาดูควันขึ้นเลย
วิถีอีสานครับ
ไฟใส่
เลยมา
ไฟใช้หนวดดังไฟมา
มาพอหาอยู่หากินพอกันครับ
ครับพี่น้องครับ นี่นี่ของสับๆครับ
เลยมา ให้
ครับ
กินโซ่ปะนะ
ของสับๆครับพี่น้อง
กินโซ่บ้างนะคุณ โอ้ย
มา
จุดไฟเนี่ยหลายขึ้นหลายขึ้นเลยเนี่ย
มาไปยัง
อย่างน้อยเศร้าเมา
จากหน่อยจากหน่อยซ้อมมอไปไปประมาณไปแล้วพี่น้อง เอาเอาเอา เอา
พี่เราเอาไฟมาจุด
หูไปหูมาแล้วปะเนี่ย ต่อไปตัวไปตัวมันเด้อไปที่ไหนครับ อะไรก็เจอแล้วคนเนาะ เพียงไหน
จุดเถาะจุดเถาะ
อันนี้ก็ยาน
ไฟเถอะ
จุดไปสอนมาแล้ว ถ้าผลลงน้ำเลยพี่น้องเอ้ยครับ อันนี้ก็ดังไปกันแล้วผลครับ
ก่อนเลย
มันยังมวน
ถ้าผลลงน้ำมาแล้ว
เฮ้ยอะไรแล้ว
พูดถ้าผลลงน้ำเลยพี่น้อง ระวังน้ำก็เปิดนี่ถือกันไปอย่างเด้อ พูด
ตอนมีบ้านคนเดียวเลยครับ
เรียนนี้จากงูไปหาเลย
หมดหมดตัวทับ ไปยังล่ะ
เจอน้ำแล้ว
ฮะ
นี่เพิ่งเจอน้ำแล้ว
ฮะ
ตอนตอนนี้บ้านคนเดียวเลยครับ
นี่เพิ่งเจอน้ำปะ
ของแบบจ่ายไปครับพี่น้อง
เอาผู้กินก็กินไปพี่น้องครับ
ขนาดไฟควนได้เนี่ยคันว่าไฟควนเด้
ทางนี้ขันบ่จุดไฟอยู่บ่ได้ปะนะครับ
มันว่าท่านได้รถท่านได้แก่ก่อนนะ
บอกไว้
เพราะไฟควนหินขึ้นเริ่มเลยเนาะ